อุบัติเหตุส่วนใหญ่นะครับมักเกิดขึ้นตอนกลางคืน ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าแสงไฟหน้ารถของเราเนี่ยมีแสงสว่างที่ไม่เพียงพอครับประกอบกับแสงไฟถนนเขาก็มีไม่เพียงพอเหมือนกันทำให้การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยครับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าใหม่เพื่อให้แสงสว่างมากกว่าเดิมเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่การที่เราจะเปลี่ยนไฟหน้าใหม่เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยครับว่าหลอดไฟที่เราจะนำมาเปลี่ยนมีมาตรฐานเพียงพอไหมคุณภาพเป็นอย่างไร และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องเป็นหลอดไฟที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับซึ่งตามกฎหมายที่เขาระบุเอาไว้นะครับไฟหน้าของเราเนี่ยจะใช้ได้ก็คือไฟสีส้มอมเหลืองหรือว่าไฟสีขาวเท่านั้นนะครับหากเราไปใช้ไฟสีฟ้าไฟสีชมพูหรือมีค่า เค ที่สูงมากเกินไปเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอนและยังเป็นการแยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็ได้นำ Toyota Hilux Revo นะครับที่ใช้หลอดเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนโคมเป็นแบบ multi reflector นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาเปลี่ยนหลอดใหม่เป็นหลอดของ OSRAM Night Breaker สองร้อย นะครับซึ่งหลอดตัวนี้เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ครับว่าเขาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนที่สว่างที่สุดของโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับดูจากที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลอดไฟที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและ OSRAM เนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้ผลิตหลอดไฟรายใหญ่สัญชาติเยอรมันนะครับผลิตหลอดไฟให้กับค่ายรถดังๆหลายค่ายนะครับก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เราเข้าไปอีกนะฮะว่าการเดินทางของเรายามค่ำคืนเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับโดยหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย นี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสวยงามมากๆครับที่หน้ากล่องของเขาเนี่ยจะระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่าสว่างมากกว่าหลอดไฟฮาโลเจนมาตรฐานถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ยังส่องสว่างได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับเขามีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สอง ขั้วด้วยกันนะครับนั่นคือขั้ว เอช สี่ แล้วก็ขั้ว เอช เจ็ด นะครับและตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้าให้กับเจ้าคันนี้เป็นหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าคุณภาพของหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย นี้เนี่ยจะแตกต่างกับของเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย นะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเขาให้แสงสว่างมากกว่าหลอดไฟมาตรฐานถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ระยะการมองเห็นของเราเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังส่องสว่างได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สมมุติว่ามีอะไรวิ่งตัดหน้ารถนะครับเราก็จะสามารถควบคุมระยะเบรกได้ทันและจากภาพที่เราเห็นนะครับตอนนี้เนี่ยยังใช้เป็นหลอดไฟเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนมาตรฐานนะครับถามว่า แสงไฟสว่างไหมก็สว่างนะครับแต่หลังจากที่เปลี่ยนเป็นหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าแสงไฟของเขาเนี่ยสว่างมากกว่านะครับแล้วก็ยังส่องสว่างได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นระยะทางข้างหน้าที่ไกลมากขึ้นกว่าเดิม และถ้าหากเราสังเกตแสงของสีไฟดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย เนี่ยเขาให้แสงสีขาวนวลนะครับซึ่งค่า K อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เค ครับแสงขาวขึ้นกว่าหลอดมาตรฐานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสี cool white ครับเป็นโทนสีอุ่นเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไฟหน้าที่มีแสงสีที่ไม่ต่างจากของเดิมมากนักนะครับแต่ได้ในเรื่องของความสว่างที่มากกว่าเดิมถึง สอง เท่าตัวนะครับซึ่งคุณสมบัติเด่นของสี cool white เนี่ยจะช่วยให้สีที่สะท้อนกลับมาเนี่ยดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้เรามองเห็นสีของวัตถุนั้นไม่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง และถ้าเราเปรียบเทียบเส้น cut off จากหลอดไฟของเดิมนะครับจะเห็นได้ว่าหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย เนี่ยมีเส้น cut off ที่ชัดเจนนะครับซึ่งใช้ได้ทั้งกับโคมไฟที่เป็นแบบโคม multi reflector แล้วก็โคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับทำให้เก็บรายละเอียดในพื้นที่ที่มีแสงน้อยหรือไม่มีแสงส่องสว่างจากถนนเลยให้ผู้ขับขี่มองเห็นชัดเจนขึ้นสำหรับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราดึงปลั๊กไฟที่อยู่หลังโคมไฟเดิมออกก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดึงจุกยางกันฝุ่นออกนะครับพอดึงจุกยางมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเขี้ยวล็อกหลอดไฟนะครับให้เรากดและดันลงไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยนะครับเหล็กตัวนี้เนี่ยเขาก็จะหลุดออกจากเบ้าจากนั้นให้ดึงหลอดไฟเดิมออกมาจากตัวโคมได้เลยครับซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าหากเราเปลี่ยนตอนที่เพิ่งดับเครื่องเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดความร้อนที่ตัวหลอดไฟได้นะครับควรจะรอให้ตัวหลอดไฟเย็นก่อนค่อยหยิบออกมานะครับหลังจากที่เราถอดไฟเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เอาหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย เนี่ยใส่เข้าไปแทนที่ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับจากนั้นก็ขยับให้ตัวขาเนี่ยเข้าล็อกและดันเหล็กที่ล็อกเมื่อกี้เนี่ยให้ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับจากนั้นให้เอาลูกยางที่เราดึงออกเมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปให้อยู่ในตำแหน่งเดิมขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราเสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนตอนที่เราดึงออกมาตอนแรกครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้เราลองเปิดไฟครับแล้วก็ดูว่าแสงที่ตกกระทบลงพื้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งระดับที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะครับหากยังไม่เหมาะสมเนี่ยเราก็ใช้ไขควงปรับตัวโคมไฟให้ขึ้นหรือลงได้แต่ถ้าอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลอดไฟ OSRAM Night Breaker สองร้อย ที่ผมได้นำมารีวิวในครั้งนี้นะครับหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าแสงสว่างเขาเนี่ยมากกว่าเดิมด้วยสีของไฟนะฮะก็สวยมากกว่าเดิมด้วยนะฮะเป็นสีแบบ cool white ส้มออกขาวนิดๆนะครับมาพร้อมกับการรับประกันถึงหกเดือนครับขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ได้ยากเลยครับสามารถทำได้แบบง่ายๆนะครับ
และถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ สามารถหาซื้อหลอดไฟหน้า OSRAM Night Breaker สองร้อย ได้ที่ร้านประดับยนต์หรือร้านอะไหล่ทั่วไป รวมถึงช่องทางออนไลน์ Shopee Official Store และ Last Mall Flagship Store สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage OSRAM Thailand ครับ
อย่าลืมนะครับ OSRAM สว่างกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ